จึ๊บ นี่เพื่อนไม่มีอันเตะ
ได้เวได้เวห้องผมอยู่นี่ได้เวได้เวคุณนักศึกษาได้เว
โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel ที่เคยวันนี้เรามาอยู่กับ The Flash yeah ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ combo ดูการแข่งกันเป็น combo สำหรับรูอี้นะครับเราสามารถ warp เข้ามาในวงแล้วกลับบ้านแล้วก็ฟึบฟึบฟึบเดี๋ยวทำให้ดูนะครับแต่เพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แค่อยากเล่นเฉยๆตานี้มีโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับแล้วก็มาหลอกอะไรเงี้ยเวลาที่เขาช็อกนะครับเรากด ulti สวนเลยนะครับ ไม่ก็ตัวขาตายอย่างลูเมียนะครับคือบินเข้าไปปุ๊บ ulti เลยเขาจะได้ stun เราไม่ได้นะครับ คราวนี้เราก็เอา flicker ตามก็ได้เนาะเอา flicker มาด้วยนะครับ หมัดรัวๆต่อยเข้าไปก่อน สำหรับ stack ของ The Flash นะครับไอ้ 2-3 วิข้างล่างนี้นะครับเวลาต่อยแล้วมันจะได้เกราะนะครับ ใช่ไหมไม่ได้อ่านเลยอันนี้เล่นด้วยความที่ว่าเล่นอย่างเดียวไม่ได้อ่านเลยนะครับถ้าใครรู้ก็เสริมได้นะครับเพิ่มเติมได้ หยานไม่ได้กลับนะ กลางแบบนี้ เพื่อนน่าจะรอดักนะครับ ผมมาดักตัวนี้ ต่อยโอ้โห 3-4 ตัว พระเจ้า ลงมาเทคเลนกลางครับ หนีแล้วกลับเลย ปล่อยกลางให้เพื่อนนะให้เพื่อนเคลียร์เอาเลเวลไว้ก่อนนะครับช่วงแรกผมจะไม่ยุ่งกับ creep เพื่อนเลยนะ แล้วก็4ทุกเลนนะครับ รองเท้ากันทีซีไปแล้วก็ ไม่ดีกว่า ผมคิดว่าเผาดีกว่าตานี้ ตัวบางเผาก็เจ็บนะครับ แล้วก็มาโซนให้เพื่อนตรงนี้ เอาจะเข้าเหรอเพื่อน จะเข้าเพื่อนนั่น รวบตึงรวบตึงจังหวะนี้ ต่อยธรรมดาวิไม่ตายอันนี้เตะธรรมดา ใส่สุดใส่สุดโนทรงใส่สุดแบบโนทรงวิมันแปะระเบิดใส่ผม ฮะฮะ ฮะขอกลับ ตรงนี้ขอ warp กลับก่อนครับ เข้ามาบวกโจ๊กเกอร์ต่อ ผมใส่โจ๊กเกอร์ทั้งวันเดือน ไม่คิวเลยครับ แสงศักดิ์สิทธิ์ ไปแล้ว นี่เดี๋ยว ให้โรยี่ทำให้นะครับ ดีให้ดูตั้งแต่ต้นเกมเลย ฟับ มาตรงนี้นะครับ คือดูในการแข่งอะฮามากนะครับสนุกมาก The Flash combo กับลุย ต่อยธรรมดาแล้วจะป่านะครับ หลบกันมาแบบดิจิตอล โอเคผมว่าเราไปรับเลนกันบ้างเดี๋ยวก่อนไปรับเลนขอ หนึ่งหมัด หนึ่งหมัด one kill ต่อยครับมาว่ะรวบตึง skill 2มาจากไหนวะนะ โอเค skill 1ของ The Flash นะครับมี damage ทั้งไปและทั้งกลับเลยนะครับ นี่คือ ข้อดีของ The Flash คือบางตัวมันพุ่งไปไม่มี damage นะอันนี้มีทั้งไปทั้งกลับนะครับ damage แล้วก็อันนี้เป็น content เฮฮานะครับผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นแบบจริงจังเนาะ The Flash off lane อะไรเงี้ยเอาถ้าไปเล่นก็เล่นกลาง ไปก่อนแล้วกันมีอาโคนี่แล้วจังหวะนี้แปะโจ๊กเกอร์ก่อน ว่ามีนั่นไง เสีย flicker ไปครับไม่เป็นไรเรากดดันไป หลัง <laughs> นวดด้วยอาโกนี่ จึ๊บ วิเอ้า วิไปอ auto skill แม่งโคตรแย่ ผมคิดว่านาคอสน่าจะยังไม่กลับ โอเคไปรับเลนก่อนแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนรับไป ไปไหนวะ หายไปเลยทั้งนาคอสทั้งหยาน แล้วก็ ขึ้นอะไรต่อดี สปูกไหมสปูกี้มาร์กเอาเจาะเกาะไว้ก่อนนะครับ ไอ้นี่เราสามารถขึ้นห้อยไว้ได้ พุ่งนี่ครับไม่ต้องต่อยอะไรทั้งนั้นรวบก่อนแล้วค่อยจัดการที่หลัง เขาจะได้ stun เราไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เราเข้าใกล้ปุ๊บมัน stun ทันทีแล้วกด ulti ก่อนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ skill ที่หลัง ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ของเราถูกโจมตี
แรงมากนะครับ skill 2
An ally has been
ไฟนี้ย่ำแย่ว่ะ ไฟนี้เหมือนจะย่ำแย่แล้วต่อยธรรมดาครับ ถอยกันเลยครับ โดนแปะระเบิดเข้าไปโจ๊กเกอร์ มันแปะใส่ผมนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์คีครับ หนึ่งหมัด โอเค ได้อยู่ โจ๊กเกอร์ flicker ไปแล้วสาด้วย อุ๊ย จังหวะเมม โอ้โห มันดักกู <laughs> เพื่อนอุตส่าห์แบบวางบ่อให้นะโคตรเซ็ง เจ็บสุดก็ตอนนี้ผมต่อยมาหลอกก็เข้านะครับ ต่อยเป็นแบบกระดาษ A4 นี่ flicker ยัดเลยครับผม อุ๊ย มีบ่อไหมเพื่อน เดี๋ยวรอบ่อ โอเค เราไปเคลียร์คลิปก่อนดีกว่า
ถูกส่งออกไป
ไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่ยังไม่ต้องกลับนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนกัน นี่เรา assassin เหมือนกันนะ เราเป็นเวท นายเป็นกายภาพ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วก็จังหวะที่ The Flash เพื่อนๆต้องใช้ดีๆนะสำหรับ skill 1บวกกับ skill 2เพราะว่าบางทีอ่ะกด skill 2ไม่ทันมันจะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าแน่ๆเอาแบบแน่ๆเลยนะ พุ่งเข้าไปแล้วกดโจมตี1ครั้งนะครับ มันก็จะหยุดแล้วก็ใช้ skill 2ไปนะครับ ประมาณนั้น บางทีเรากดหยุดไม่ทันไงใช้แบบ ง่ายๆก็โจมตี กดโจมตีนะครับ ได้เกาะด้วย passive ของไอ The Flash เองนะครับ <laughs> ไม่ถึง warp เลยครับ วิ วิ โดนช็อก โดนตัด โอเค แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับเกมทรงๆเนาะก็ช่วยกันเคลียร์ไปเนี่ยครับ คิว 13-12 แล้วตอนนี้ ต่อครับ แล้วเราออกเลย รีบออกเลยวิ ไม่เงยมันสวนแต่ว่าเพื่อนน่าจะเก็บได้หมดครับ เพราะว่ามันจ่ายกับผมไปแทบจะเยอะแล้ว อย่าง 12 โอเค เมื่อกี้เห็นไหมว่ามาหลอกมันกระโดดช็อกปุ๊บ แล้วปาดเลยมันมีคลิปหนึ่งที่ผมลงมาหลอกไปแล้วเขาบอกว่าผมอะทำไมไม่ดูดก่อน ชอบไปแบบกระโดดใส่แล้วปาด คือมันติด true damage ทันทีนะ ถ้ามาหลอกกระโดดปุ๊บ ปาดเห็นไหม true damage ขึ้นนะครับ มันก็เหมือนกับคล้ายๆ กับอารมณ์แบบดูดแล้วก็ปาด แต่ว่าอันเนี้ยเรา ulti เปิดแล้วก็ปาดใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่การเล่นอะไรแล้วแต่นะอยู่ที่จังหวะด้วยไม่ใช่แบบบางทีมันดูดไม่โดน ระยะดูดมันไกลไป กระโดดช็อกถึงแล้วก็ปาดนี้ก็จบได้นะครับ แล้วบอกผมเล่นมาหลอกไม่เป็นเลยอ่ะกูแค่กระโดด แล้วไปปาดมันก็ติด true damage เหมือนกันนะเพื่อน ไปครับ ไปต่อ มีช่วงอารมณ์แบบปนๆเล็กน้อย ล่างสองครับตอนนี้มาหลอกโผล่แล้วก็หยานโผล่ครับ นาคอสน่าจะคนเดียวน่าจะโดนปิดโอ้โหรอด ไอตัวนี้พิรุษจัด นี่ อติโลมา จะดึงครับ ถอยเลยตอนนี้ถอยยาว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  ไม่ค่อยมีจังหวะให้เล่นกับลูอี้เลยนะอันนี้ต้องกดธรรมดาไปเนี่ย คือบางทีอ่ะถ้าเพื่อนไม่ได้คออันติวางบ่อนะครับเราสามารถวาร์ปกลับมาได้มาโดมคล้ายๆกับมูลาดนะครับ มูลาดนี่ผมก็ยังไม่ทำขึ้นมานะคอมโบลูอี้มูลาดนะครับ มันเก่งจังวะมาหลอกตัวนี้ เจอหน้าทีมันปาดใส่ผมเดียวเลย เดี๋ยวตอนนี้เราบิวอโพคาลิปเสร็จแล้วก็เป็นเดียเดมเลยนะครับมงกุฎ เดี๋ยวเจาะเกาะค่อยว่ากันตอนนี้เรายังต่อยเข้าแทบทุกตัวอยู่นะครับ มาแล้วเดียเดม ผมพยายามเคลียร์เลนให้เพื่อนก่อนนะคือบางทีมันต้องเคลียร์เลนก่อนมันจะเสียป้อมฟรี แล้วไปสุดไปสุดนะบอกเลยแล้ว กลับมาแบบนี้ไอ้นี่จะมากระโดดปาดผมแน่เลยกูดูทรงละ จึ๊บ นี่เพื่อนไม่มีเตะ นี่ ค่อนข้างตลกสนุกนะครับ ต่อย และแรงมากจังหวะนี้ ใครอยากเล่นเอาไปลองได้จะมีที่ ใช้กับลูอี้ได้จะเป็นตัวอะไรวะ เป็นเพนไม่ต้องกลับบ้านเนาะใช้บ่อแล้วก็The Flash นะครับอีกหนึ่งตัวมูลาด ใช้ได้3ตัวนี้ วิ อันนี้ชิบหายว่ะเพื่อน กูพลาดหมดเลย โอ้ยเกือบได้เลย เช็คครับมาหลอกอยู่อีกพุ่มหนึ่ง วิหลบดิครับ กลับบอก่อนกลับบอก่อน มีตัวโลป่ะ จานจะตายเพื่อน ไอ้รวบจานโอเค สามประตูมาแล้วครับผมเจาะเกาะแบบแรงๆแล้วตายหมดเลยจังหวะนี้ ขอเล่นอีกทีแล้วกัน วิอะไม่ทัน ที่สุดท้ายเหรอ ถ้าเป็นโอฟก็ดีนะรู้สึกว่าโดนจึงปังมากนะมันปาดผม ชื่อมาหลอกและจึงปังมากนะ ตึง รู้สึกเล่นเกมแต่ละครั้งไม่เคยจริงจังเลยคุณเตะต่อย เล่นเอาฮาช่วงนี้เล่นเอาฮาไม่ค่อยอะไรซีเรียส
Speed Force are we?
ให้เพื่อนทำเลแล้วตอนนี้กอสเรียเกิดแล้วนะครับ เช็คพุ่มโอเคเช็คให้หมดนะครับบางที ไม่ได้เช็คพุ่มหนึ่งอ่ะแล้วเขาอยู่พุ่มนั้นอ่ะโดนลาดนะครับตายกันมานับแล้ว เช็คนาคอสไม่รู้ตอนนี้นาคอสไปไหนน่าจะ split lane แล้วหายไปเลยนะครับเดี๋ยวผม split ก่อนแล้วกัน
Be late.
โอฟเลย เผื่อมาหลอกมันกระโดดชอบกระโดดดักนะ
Cyclone coming right up.
รวบไปหนึ่งพอครับ กลับอีกรอบเดี๋ยวเคลียร์บนกัน ตอนนี้เป็นการโซนกันปกตินะครับ วาร์ปกลับ ค่อนข้างที่จะเสียเหลี่ยมนาคอสนะตัวมันไวกว่าเรานะครับแล้วก็จ่าย damage แป๊บเดียวปุ๊บยกปาดยกปาด มันจ่าย skill ไวกว่าเรานะครับเรากว่าจะใช้หมัด skill 2กว่าจะนู่นนี่นั่นนะครับ อ้อยจังหวะนี้เก็บนาคอสไปได้ ขอเล่นที <laughs> ชอบอะสนุกอะ จบได้หรือเปล่าเนี่ยสองตัวหยานกับ อิลูเมียสองตัวไม่ ต้องวัดว่ะต้องวัดใจอะมียอนด้วย
Speed Force are we?
ฟึบ รวบเลยครับ เสียโอ๊บ สวยครับ ล่อ skill ให้เพื่อนไป แล้วหยานจังหวะนี้จึ๊บต่อย
How many fingers?
เกือบตายครับ ยอนโอ้โหแล้วยอน flicker ขึ้นหน้าเข้าไปยิงฮะ ป้อมเพื่อน 3,000 ไม่น่าได้ว่ะถอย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  เพื่อนเสียเพื่อนเสียเพื่อนไม่อยู่แล้วนะครับถอยเลย
Here they come.
วิ ฆ่าเพื่อนหนูนายฆ่าเพื่อนนายฆ่าเพื่อนเราอย่างนั้นเหรอฆ่าไปเลยอย่าฆ่ากูฆ่าไปเลยอย่าฆ่าผมไม่เงย เสียก๊อตเลย ไม่เงย
Over here.
ตัวบางๆอยู่หลังสุดเลยบินเข้าไม่ถึงว่ะ รวบ 3เชี่ย มีตัวโลใครก็ไม่รู้ ขอต่อยก่อนเลยเป็นม้าหลอกครับผม วาร์ปกลับก่อนมาเคลียร์ก๊อตมาเคลียร์ก๊อตเคลียร์ก๊อตโอเคสวยแล้วเพื่อน ต้องตามครับตอนนี้ต้องตามสุด
Get up to speed.
เจออย่างตรงนี้ ครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอดพอๆกันนะครับเลือดโล ไม่โลไม่โลแต่ว่าเจ็บอยู่ พรุ่งนี้
Where in the Speed Force are we?
ต่อย แม่งหลบเอ้ย เริ่มตึงอะเริ่มตึงเครียดเกมเริ่มตึง late game แล้วเกมเริ่มตึง
Skill Ultimate
วิ นี่ไงที่ฉันต้องการตัวนี้เลยแล้ว
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
หยาน
Here they
ตายกูเถอะ อีกตัวหนึ่งเพื่อน สวยงามอ้อยเกี่ยวไว้ อีกทีผมได้อีกบาทหนึ่งสวยครับผม
Both of us.
จบบ้านนี่ครับรออะไร โอเคประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือคอนเทนต์ขำๆนะครับก็เอาแนะนำให้ไปเล่น เลนกลางเนาะเพราะตอนนี้ meta ป่าผมไม่เห็น The Flash เลยนะครับหรือว่าเลนกลางเห็นได้โคตรน้อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์ฮาก็กลับมาเล่นตัวที่แบบอยากจะเล่นกันบ้างนะครับผมแล้วก็ผมถนัด offlane ไงมันก็ พอเล่นได้พอล้วงแบบพวกโจ๊กเกอร์ที่แพ้ทาง mage อะไรอย่างงี้นะครับเอามาหลบมาหลอกแต่มาหลอกแม่งชอบปาดผมตานี้นะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ The Flash นะครับ combo กับลูอี้ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ